สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันที่ 16 ธันวาคม เวลา 22 นาฬิกาในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันของทีมอันดับที่ 4 ของตารางอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 15 อย่างทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ
สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
โดยสถิติการพบเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า หลังเก็บชัยไปได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มช่วงหลังถือว่าเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง หลังคืนฟอร์มกลับมาคว้าชัยได้ 3 เกม เสมอไป 1 และแพ้ไป 1 ส่วนผลงานในถิ่นถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดี หลังเก็บชัยไปได้ 3 เสมอไป 2 เกมนี้ภายใต้การนำทัพของเป๊ปกัวเดียล่าจะพาทัพเรือใบสีฟ้ามาในแผน 4-3-3 โดยจะมีแอนดิสันรับหน้าที่เฝ้าเสารูเบนดีอาร์ตกับจอห์นสโตนยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์โรดดี้บัญชาเกมแดนกลางร่วมกับเบร์นาโดซิลวาส่วน 3 ประสานแดนหน้าจะเป็นทางด้านแจ็คกิริตฟิลโฟเดนและฮูลินอันวาเลสครับส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซฟอร์มช่วงหลังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงไร้ชัยมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน แบ่งเป็นเสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างพอใช้ได้ หลังพวกเขาบุกเก็บชัยมาได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมนี้ด้วยการนำทัพของรอยฮอดสัน จะพาทัพปราสาทเรือนแก้วมาในแผน 4-2-3-1 โดยจะมีแรมมี่ แมทธิวรับหน้าที่เฝ้าเสา แม็กเยฮี ยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ร่วมกับโจฮาคิม แอนเดอร์เซน คิสริชาร์ดบัญชาเกมแดนกลางร่วมกับวิลฮิลส์ส่วนทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านไมเคิลโอริด มัลคอม เอบิโอเว และยองฟิลิปมาเตตาเกมนี้เปิดราคามาที่เจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อคู่แข่งอยู่ที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เกมนี้แม้ราคาจะเปิดค่อนข้างสูง แต่ทว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มีขุมกำลังที่ดีกว่า และเกมที่เล่นในบ้านพวกเขาก็ทำได้ดีมาตลอด ส่วนคู่แข่งไร้ชัยมาแล้ว 5 เกมติด และเกมนี้เป็นฝ่ายที่ไปเยือนอีกด้วยนัดนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านยิงแหลกใส่ผู้มาเยือนอย่างทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซกินแฮวกลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนครับ
เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ